Twitter ครับคือหนึ่งในแพลตฟอร์มที่เติบโตเร็วที่สุดในโลกอีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับแต่คุณเชื่อไหมครับว่ากว่า Twitter จะมีวันนี้ครับผู้ก่อตั้งของ Twitter ครับ Jack Dorsey ต้องผ่านอะไรมาเยอะมากนะครับตั้งแต่การโดนไล่ออกจากบริษัทที่ตัวเองก่อตั้งขึ้นมา ไปก่อตั้งบริษัทใหม่แล้วกลับมาถูกจ้างเป็น ซี อี โอ ของ Twitter อีกครั้งหนึ่ง Jack Dorsey เริ่มต้นชีวิตตัวเองครับด้วยการไปแฮ็กบริษัทคนอื่นเพื่อให้ได้งานนั้นครับนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังในวันนี้ครับนั่นคือที่มาที่ไปและประวัติศาสตร์ความสำเร็จของ Twitter มีอะไรบ้างวันนี้จะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผม NopPongsatorn วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนอกห้องเรียนธุรกิจ เพราะปกติแล้วเวลาที่ผมสอนอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยเราก็จะสอนให้นักศึกษาเอาความรู้ไปเข้าห้องสอบใช่ไหมครับ แต่วันนี้ครับเราเชื่อว่าความรู้ธุรกิจดีๆ แล้วก็มุมมองของคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาน่าจะผ่านอะไรมาเยอะนะครับ ดังนั้นมันน่าจะเป็นเรื่องดีถ้าเราสามารถที่จะถอดบทเรียนแล้วก็เรียนรู้จากเขาได้ ตอนนี้ครับคุณกำลังอยู่ในซีรีส์ของเรื่องการถอดบทเรียนธุรกิจจากธุรกิจชั้นนำที่ประสบความสำเร็จนะครับ เพราะเราเชื่อว่าธุรกิจรุ่นพี่เหล่านี้ครับเขาน่าจะผ่านอะไรมาเยอะครับ ดังนั้นถ้าเราสามารถที่จะเอาบทเรียนนั้นมาปรับประยุกต์ใช้กับชีวิตเราเนี่ยหรือว่าธุรกิจของเราก็น่าจะดีไม่น้อยใช่ไหมครับ ฉะนั้นวันนี้ก่อนไปฟังอย่าลืมกด subscribe ติดตามกดกระดิ่งกันไว้ด้วย คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับ ประวัติของ Twitter นะครับเริ่มต้นมาจากผู้ชายที่มีชื่อว่า Jack Dorsey ครับ Jack Dorsey นะครับคืออัจฉริยะคนหนึ่งครับที่หลังจากที่เขาเข้าเรียนในชั้นมัธยมแล้วเนี่ยตอนอายุ สิบสี่ ปีครับเขามีโอกาสเรียนเขียนโปรแกรมครั้งแรกครับแล้วเขาก็อยากจะสร้างโปรแกรมเนี่ยขึ้นมาเป็นของตัวเองครับเขาตัดสินใจที่จะสร้างโปรแกรมนะฮะในการเรียกแท็กซี่ครับหรือว่าเรียกคนมาส่งอาหาร ถ้าเราพูดในสมัยนี้เนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยแปลกนักใช่ไหมครับแต่คุณเชื่อไหมครับว่าตอนที่ Jack Dorsey ทำเรื่องนี้นั่นคือปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับหรือประมาณเกือบๆจะ สามสิบ ปีที่แล้วนะครับในช่วงเวลานั้นเองครับ Jack Dorsey ที่มีอายุแค่ สิบห้า ปีเนี่ยครับก็มีโอกาสเข้าไปสมัครฝึกงานนะครับกับบริษัทซอฟต์แวร์รายใหญ่ครับนั่นคือเหตุผลนะครับที่ทำให้ Jack Dorsey เนี่ยมีประสบการณ์นะครับในการพัฒนาซอฟต์แวร์นะฮะหรือว่าในการบริหารโปรเจกต์เนี่ยตั้งแต่อายุยังน้อยครับจนเมื่อ Jack Dorsey มีอายุได้ สิบเก้า ปีนะครับเขามีโอกาสเข้าเรียนต่อนะฮะที่คณะ computer science ครับที่มหาวิทยาลัย Missouri University ครับแต่หลังจากที่เรียนไปได้ประมาณ หนึ่ง ปีครับครอบครัวของ Jack Dorsey เนี่ยมีเหตุผลนะครับที่ต้องย้ายไปที่เมืองอื่นครับทำให้ Jack Dorsey เนี่ยก็เลยต้อง drop เรียนที่เดิมครับแล้วก็ไปสมัครที่มหาวิทยาลัยใหม่ครับโดยเมืองที่ครอบครัวเขาย้ายไปครับก็คือเมืองนิวยอร์กนั่นเองทำให้ตอนที่ Jack Dorsey ย้ายไปที่นิวยอร์กครับเขาก็เลยย้ายไปเรียนนะครับที่ New York University ฮะแต่ว่าตอนไปเรียนตอนนั้นครับเขากลับรู้สึกว่าการเรียนการสอนนะฮะสิ่งที่เขาได้เรียนมาเนี่ยมันไม่พอที่จะเอาไปใช้ในชีวิตจริงครับเขาเนี่ยอยากจะสร้างธุรกิจขึ้นมาเป็นของตัวเองครับตามรอยรุ่นพี่อย่างบิลเกตนะครับสตีฟจ็อบส์หรือว่าอีกหลายๆคนที่ไม่จำเป็นต้องเรียนจบฮะต่อมานะครับในช่วงประมาณปี สองพัน ครับตอนนั้นแจ็คนะฮะอายุได้ประมาณ ยี่ ยี่สิบสาม ปีครับ Jack Dorsey เนี่ยมีไอเดียนะครับที่บอกว่าอยากจะให้มีการทำแพลตฟอร์มครับที่มันสามารถที่จะเขียนข้อความสั้นๆครับรับส่งข้อความกัน เพราะเขาเชื่อว่าถึงแม้ว่าบนโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยจะมีข้อความนะครับมีบทความอะไรอยู่เยอะแยะไปหมดเลยในบล็อกในอะไรต่างๆเนี่ยแต่สุดท้ายครับใจความสำคัญเนี่ยมันก็มีอยู่ไม่กี่คำและบางครั้งเวลาเราหาข้อมูลเนี่ยเราก็แค่เปิดมานะฮะเว็บไซต์ที่มีข้อความนะครับยาวๆเป็นหลายสิบหน้าครับเพื่อที่จะหาข้อมูลเนี่ยแค่อย่างเดียว นั่นก็คือประโยคที่เป็นประโยคที่เป็นคำตอบของเราครับเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าทำไมเนี่ยมันถึงไม่มีแพลตฟอร์มแบบนี้นะครับเกิดขึ้นมาเขาก็เลยร่างครับใส่กระดาษเล็กๆนะฮะว่าถ้าเขาเนี่ยเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มครับเขาเนี่ยอยากจะสร้างเว็บไซต์แบบนี้ขึ้นมาครับให้คนสามารถที่จะเขียน status นะครับหรือว่าส่งข้อความได้เนี่ยโดยจำกัดครับให้พิมพ์ไม่ต้องเยอะ แล้วเขาเนี่ยก็ตั้งชื่อให้สิ่งนี้นะครับว่ามันคือ microblogging ครับหรือว่าการเขียนบล็อกนะครับแบบเล็กๆ แบบสั้นๆนั่นเองฮะแต่ว่าไอเดียที่เขาคิดขึ้นมานี้นะครับเขายังไม่ได้เอาไปทำจริงนะครับเขายังรู้สึกว่าตอนนั้นเนี่ยหนึ่งก็เขาก็ไม่ได้พร้อมที่จะทำครับและก็สองก็คือตอนนั้นเนี่ยก็คงไม่ค่อยมีคนอยากจะใช้สักเท่าไหร่ฮะในช่วงที่แจ็คกำลังล้มลุกคลุกคลานอยู่นะครับแจ็คก็ได้อยากลองไปสมัครงานในที่บริษัทต่างๆครับเพราะว่าแจ็คเชื่อว่าประสบการณ์นะครับแล้วก็ connection ที่เขาจะได้ไปเจอคนเนี่ยมันสำคัญครับกับการเริ่มต้นทำธุรกิจของเขา นี่คือที่มาครับที่เขาเริ่มมองหานะครับว่าเขาจะไปทำงานกับบริษัทไหน แต่วิธีการสมัครงานของเขาเนี่ยไม่เหมือนคนทั่วไปครับไม่ใช่เป็นการยื่นเรซูเม่หรือว่าส่งอีเมลเข้าไป แต่สิ่งที่เขาทำนะฮะคือเขาเนี่ยพยายามที่จะแฮกนะครับระบบของบริษัทนั้นๆครับพอเขาแฮกได้เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ส่งช่องโหว่นะครับพร้อมกับวิธีการปิดช่องโหว่นี้ไปให้กับ ซี อี โอ ของบริษัทฮะโดยมีบริษัทหนึ่งนะครับที่เป็นบริษัทสำหรับพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับในการบริหารจัดการงานขนส่งนะฮะซึ่งเป็นบริษัทที่มีชื่อว่า Dispatch Management Service Corp นะครับโดยมีเจ้าของที่ชื่อว่า Greg Kidd ครับ Jack Dorsey เนี่ยเขาแฮกระบบนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ส่งอีเมลไปหา Greg Kidd โดยตรงครับพอเป็นอย่างนั้นครับคุณเชื่อไหมครับว่า Greg Kidd เนี่ยเขาสนใจในฝีมือของเด็กหนุ่มคนนี้มากนะครับเพราะว่า Jack Dorsey แค่คนเดียวเนี่ยอายุแค่ ยี่สิบ กว่าปีครับสามารถที่จะเห็นช่องโหว่ครับจุดอ่อนของที่ engineer วิศวกรนะครับที่สร้างระบบนี้ขึ้นมาเป็นหลายสิบหลายร้อยคนเนี่ยได้ในไม่กี่วันเท่านั้นเองเกรกคิดก็เลยรับนะครับ Jack Dorsey เข้ามาทำงานในบริษัทฮะหลังจากที่ Jack Dorsey เข้ามาทำงานในบริษัทครับนั่นคือจุดเริ่มต้นนะครับที่มาของการที่ Jack Dorsey เนี่ยเขาเริ่มเข้าใจนะฮะรูปแบบของการส่งข้อความมากขึ้น เพราะพอ Jack Dorsey ได้เข้ามาอยู่ที่นี่ครับ Jack Dorsey นะครับได้เรียนรู้ทั้งในเรื่องของการจัดการข้อความนะครับการส่งข้อความอัตโนมัตินะฮะแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเทคโนโลยีที่กำลังมาก็คือ เอส เอ็ม เอส ครับหรือว่าข้อความที่มันส่งมาในมือถือของพวกเรานี่แหละซึ่ง Jack Dorsey ก็ได้ใช้เวลาอยู่นานนะครับในการศึกษาแล้วก็เรียนรู้เรื่องนี้ครับจุดเปลี่ยนสำคัญอยู่ตรงนี้ครับหลังจากนั้นไม่กี่ปีนะครับก็เกิดฟองสบู่ ดอท คอม ครับหรือว่าตอนที่หลายๆบริษัท ไอ ที ในอเมริกาครับต้องเจ๊งนะฮะต้องปิดตัวลงไป ทำให้แจ็คครับก็กลายเป็นคนว่างงาน แล้ว Jack Dorsey ก็ไปสมัครงานที่บริษัทใหม่ครับ บริษัทนี้มีชื่อว่า Odeo ครับ Odeo เนี่ยมันเป็นบริษัทที่ทำบล็อกนะครับ แล้วก็เป็นการรวบรวมคอนเทนต์ครับเกี่ยวกับพอดแคสต์ต่างๆ ซึ่งตัว Odeo เนี่ยครับก็มีผู้ก่อตั้งนะครับที่เป็นเจ้าของธุรกิจสตาร์ทอัพครับที่เคยทำสตาร์ทอัพประสบความสำเร็จมาแล้วครั้งหนึ่ง โดยเจ้าของคนนี้ครับมีชื่อว่าอีวานวิลเลียมครับอีวานวิลเลียมเนี่ยคือคนที่เคยก่อตั้งนะครับเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า Blogger ครับ ซึ่งเว็บนี้เราจะคุ้นเคยกันมากๆเลยนะครับ เพราะว่า Google เนี่ยซื้อกิจการของ Blogger ไปครับ แล้วก็เอาไปเปิดให้ใช้บริการฟรีนะครับ คือใครที่อยากมีเว็บไซต์ก็ไปสมัคร Blogger ได้ ตอนนั้นเองครับบริษัท Odeo เนี่ยก็ยังเป็นบริษัทสตาร์ทอัพเล็กๆนะครับที่ก็ยังไม่ได้ทำกำไรนะครับหรือมีรายได้ดีมากนัก แต่ว่าด้วยไอเดียนะฮะของอีวานวิลเลียมเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่อยากจะปิดกั้นไอเดียของใครเลยนะไม่ว่าจะเป็นพนักงานคนไหน นี่คือที่มาครับที่เขาบอกว่าคนในทีมครับคนในบริษัทมีใครที่มีไอเดียอะไรใหม่ๆครับเขาก็อยากจะให้เนี่ยไปตั้งทีมนะครับแยกทีมออกมา แล้วก็ไปสร้างบริษัทนั้นเนี่ยด้วยกันไปเลย นี่คือที่มาครับที่ถึงคราวที่ Jack Dorsey บอกว่านี่คือโอกาสของเขาฮะจากไอเดียที่เขาเคยคิดมาเมื่อหลายปีก่อนครับจำได้ไหมฮะไอเดียที่มันอยู่ในกระดาษครับว่านี่คือข้อความนะครับข้อความสั้นๆ ที่จะมาโพสต์ status หรือว่าส่งข้อความถึงเพื่อนได้ ก็เลยเป็นที่มาครับที่เขาเนี่ยเอามาเสนอให้กับอีวานว่านี่คือสิ่งที่เขาอยากทำปรากฏว่าอีวานครับหลังจากที่ได้เห็นไอเดียนี้เขาเห็นชอบด้วยนะครับแล้วเขาบอกว่าเนี่ยไปทำเลยมันน่าจะเป็นไอเดียที่ดีนะแล้วไม่ใช่แค่ให้ไปทำอย่างเดียวนะครับแต่อีวานก็กลับขอมาเป็นส่วนหนึ่งครับเป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งของโปรเจกต์นี้ด้วย โดยแรกเริ่มเดิมทีนะครับโปรเจกต์นี้ฮะมีชื่อที่ Jack Dorsey นะครับตั้งขึ้นมาคือสมัยนั้นนะครับมันจะมีการเล่นคำนะครับเป็นคำย่อเป็นคำอะไรต่างๆ คือคนที่เป็นโปรแกรมเมอร์เนี่ยพวกที่เป็นคนเขียนโปรแกรมก็มักจะย่อคำต่างๆครับให้อยู่ใน ห้า ตัวอักษร อย่างเช่นสมมติคำว่า university ที่แปลว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยครับเขาก็จะเขียนสั้นๆกันนะครับแค่ U N S T Y ให้เข้าใจกันว่านี่คือ university ครับเป็นความเท่ๆของเด็กสมัยนั้นนะครับสิ่งที่ Jack Dorsey ทำคือเขาคิดคำหนึ่งขึ้นมาครับเป็นคำที่ก็ไม่ได้มีความหมายอะไรนะครับแต่เขาบอกว่ามันเป็นคำที่มันจะสื่อถึงข้อความสั้นๆครับนั่นก็คือคำว่า T W T T R ครับซึ่งมันก็รวมกันได้ ห้า ตัวอักษรพอดีนะครับและนี่คือ Project Code Name ครับที่เขาใช้กันในตอนนั้น Domain twitter dot com ครับตอนนั้นมีเจ้าของแล้วนะครับมีคนจดไปแล้วแต่ไม่ได้ใช้อะไรเขาก็เลยลองขอไปติดต่อซื้อต่อดูครับปรากฏว่าคนนั้นยอมขายให้นะครับก็เลยได้เปลี่ยนชื่อโปรเจกต์ครับเป็นชื่อ twitter dot com ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา นั่นคือเหตุการณ์ในปี สองพันหก นะครับแล้วก็หลังจากนั้นแค่ หนึ่ง ปีครับทีมงานเนี่ยมองกันว่าจริงๆแล้ว Twitter เนี่ยมีโอกาสที่จะเติบโตไปได้ไกลกว่านี้มากๆเลยนะครับไม่ใช่แค่หนึ่งในส่วนของบริษัท Odeo อีกต่อไป นั่นคือที่มาครับที่พวกเขาตัดสินใจว่าจะตั้งบริษัทใหม่ขึ้นมาครับที่มีชื่อบริษัทว่า Twitter แยกตัวออกมาจาก Odeo ครับเชื่อไหมครับว่าหลังจากนั้นไม่นานนะครับมีผู้ใช้ Twitter รายหนึ่งครับที่ Twitter มาหา Jack Dorsey โดยตรงครับบอกว่าอยากจะนัดทานข้าว และ Jack Dorsey เนี่ยก็บ้าจี้นะครับรับนัดนั้นด้วยฮะก็ไปทานข้าวกันมาครับหลังจากที่ทานข้าวนะครับพูดคุยกันไปมาครับเขาก็สอบถามถึงวิสัยทัศน์นะครับรูปแบบของการดำเนินธุรกิจของ Jack Dorsey มุมมองของ Jack Dorsey ว่า เขาเนี่ยจะอยากทำอะไรทำไมถึงอยากจะทำ Twitter นะครับหลังจากที่คุยกันใน meeting นั้นจบครับ Jack Dorsey ก็กลับมาที่บ้านครับแล้วก็เจอว่ามีเช็คใบหนึ่งนะครับส่งมาพร้อมกับเงื่อนไขครับว่าผมจะให้เช็คใบนี้กับคุณครับมีมูลค่าสูงถึง ห้าแสน ดอลลาร์สหรัฐเพื่อแลกกับการลาออกจากบริษัทครับแล้วมาทำ Twitter เต็มตัวนั่นคือคำพูดนะครับของคนที่มีชื่อว่าเฟร็ดวิลสันครับซึ่งเป็นนักลงทุนนะครับที่เอาเงินเนี่ยไปลงทุนกับสตาร์ทอัพหลายๆรายครับและนั่นคือที่มานะครับที่ Jack Dorsey เนี่ยก็เลยคุยกับเพื่อนในทีมครับว่าเราต้องจริงจังกับงานนี้แล้วและก็เป็นที่มานะครับที่เขาเนี่ยแยก Twitter ออกมาอย่างชัดเจนครับไม่ใช่ว่าทำงานบริษัท Twitter นี้นะครับควบคู่ไปกับการทำงานการดูแลระบบของ Odeo ไปด้วยคือแยกออกมาทำ Twitter จริงๆอย่างชัดเจนเพื่อโฟกัสกับธุรกิจนี้ครับ Twitter เติบโตอย่างรวดเร็วนะครับจนกระทั่งปี สองพันแปด ครับโดยอายุ สามสิบเอ็ด ปี Jack Dorsey ถูกไล่ออกจากตำแหน่ง ซี อี โอ ของ Twitter ครับเพราะว่าบอร์ดนะครับนักลงทุนผู้ถือหุ้นเนี่ยบอกว่า Jack Dorsey เนี่ยเด็กเกินไปครับไม่มีความสามารถมากพอที่จะมาบริหารงานนะครับบริษัทที่ใหญ่ระดับโลกขนาดนี้แต่ว่าคุณเชื่อไหมครับว่าพอ Jack Dorsey ครับโดนไล่ออกไปฮะเขากลับไปตั้งบริษัทใหม่ครับซึ่งก็เป็นบริษัทที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องโซเชียลมีเดียเลยนะครับเป็นบริษัทที่มีชื่อว่า Square ฮะ Square เนี่ยเป็นบริษัทสำหรับการรับชำระเงินนะครับนั่นคือถ้าเรายังจำกันได้ครับเราอาจจะเคยเห็นนะฮะ iPhone หรือว่า iPad ครับแล้วก็มีเครื่องเนี่ยมาเสียบที่ตรงตูด iPhone หรือ iPad นะครับแล้วก็จะสามารถรูดบัตรเครดิตได้นั่นแหละครับคือเครื่องที่ Square คิดค้นขึ้นมาครับเป็นคนแรกของโลกที่คิดเครื่องนี้ขึ้นมาได้แล้วก็กระจายไปทั่วโลกนะครับคุณเชื่อไหมครับว่าเวลาแค่ไม่กี่ปีเนี่ย Square ประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามนะครับแล้วก็สามารถเอาบริษัทของตัวเองเนี่ยเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์เป็นที่เรียบร้อยครับกลายเป็นบริษัทสตาร์ทอัพด้านการเงินรายหนึ่งที่เติบโตเร็วที่สุดในโลกครับในขณะเดียวกันนั่นเองนะครับ Twitter ก็มีการแต่งตั้ง ซี อี โอ คนใหม่ขึ้นมาครับที่มาบริหารงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับแต่พอองค์กรมันใหญ่ขึ้นครับความกดดันมากขึ้นมีแรงกดดันจากนักลงทุนผู้ถือหุ้นมากขึ้นเนี่ย ซี อี โอ คนนั้นก็ลาออกไปครับแล้วก็มี ซี อี โอ อีกคนหนึ่งนะครับเข้ามาใหม่หลังจากนั้นฮะคนนี้ก็สามารถที่จะเอาบริษัทนะครับเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ได้ถือว่าเป็นความประสบความสำเร็จอย่างหนึ่งที่ ซี อี โอ คนนี้ครับทำให้กับบริษัทแต่เชื่อไหมครับว่าด้วยการที่เอาบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์ได้เนี่ยมันก็ไม่พอครับเมื่อแลกมาด้วยความที่เขาเนี่ยไม่ได้มีความเก่งกาจเรื่องเทคโนโลยีนะครับหรือว่าเรื่องนวัตกรรมมากพอก็เลยทำให้ตอนนั้นเองฮะ Twitter เนี่ยไม่ค่อยมีคนใช้ครับเป็นยุคตกต่ำของ Twitter คือเอาง่ายๆว่าเรื่องงบการเงินเรื่องอะไรเนี่ยมันพอที่จะเข้าตลาดหลักทรัพย์ได้ครับเข้าไปในตลาดหุ้นได้แต่ตอนนั้นครับผู้ใช้เนี่ยก็โตไม่เท่า Facebook Instagram ก็แซงหน้าไปครับมี Snapchat เกิดขึ้นมาใหม่ก็แซงหน้าไปอีกมันก็เลยทำให้ตอนนั้นเองฮะ ซี อี โอ คนนี้ก็เลยโดนไล่ออกจาก Twitter อีกครั้งหนึ่งครับจนในช่วงเวลาที่ Twitter ไม่สามารถหาผู้นำคนไหนมานำองค์กรได้นะครับสุดท้ายมีการประกาศแต่งตั้งครับดึงตัวครับเรียกตัว Jack Dorsey กลับมาครับเพราะเห็นว่า เออตอนนั้นน่ะที่ไล่ออกไปเนี่ยเพราะเราไล่ออกไปเนื่องจากคุณน่ะไม่มีประสบการณ์นะแต่ตอนนี้เราก็เห็นกันแล้วว่าคุณน่ะสามารถไปตั้งบริษัทใหม่ทำให้เติบโตไปไกลระดับโลกแล้วก็เข้าตลาดหลักทรัพย์ได้ด้วยคุณน่าจะเก่งพอที่จะกลับมาบริหาร Twitter แหละนี่คือเหตุผลนะครับที่ Jack Dorsey บอกว่าเขาชวนผมกลับมาเพราะเรื่องนี้ครับจนปัจจุบันฮะ Jack Dorsey กลับมาบริหารงานได้แค่สองปีครับสามารถทำให้บริษัท Twitter เนี่ยมีกำไรถึงหลักพันล้านได้นะครับในเวลาสั้นๆและหลังจากนั้น Twitter ก็เติบโตเรื่อยมาจนทุกวันนี้ครับนี่คือเรื่องราวนะครับที่ไปที่มาของบริษัทที่มีชื่อว่า Twitter ครับโซเชียลมีเดียที่หลายคนเนี่ยน่าจะรู้จักและก็คุ้นเคยหรือว่าเคยใช้งานกันดีอยู่แล้วสำหรับคุณคุณได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้บ้างครับตัวผมเองนะครับมีอยู่สองอย่างด้วยกันที่ผมคิดว่าเราเนี่ยควรที่จะจำใส่ใจนะฮะแล้วก็เอามาปรับประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันของเราแล้วก็ธุรกิจของเราด้วยข้อแรกนะครับนั่นก็คือความสำคัญของการโฟกัสครับเราอาจจะเคยได้ยินนะครับว่าบางทีคนเก่งเนี่ยสามารถที่จะทำอะไรหลากหลายอย่างได้เหมือนอย่างเช่น Jack Dorsey ครับที่สามารถทำหลายอย่างได้ในเวลาเดียวกันครับแต่อย่างที่นักลงทุนนะครับมองว่าถ้าสมมติคุณได้มาโฟกัสกับการทำงานแค่อย่างเดียวครับมันจะทำให้คุณเนี่ยสามารถเติบโตไปได้ไกลกว่านี้คือเอาง่ายๆว่าสมมุติคุณทำอาหารเก่งสิบอย่างครับทำอะไรก็พออร่อยไปหมดเลยนะครับแต่ว่าทำไมคุณไม่ลองโฟกัสกับการทำแค่อย่างเดียวทำสิ่งนั้นให้อร่อยที่สุดไปเลยเพราะเหมือนกับที่เราเนี่ยคุ้นเคยกับร้านอาหารทุกวันนี้ใช่ไหมครับเราไม่ได้ถูกใจร้านไหนเป็นพิเศษที่อร่อยทุกอย่างแต่เราถูกใจบางร้านอาหารที่ร้านเนี้ยเมนูเนี้ยอร่อยสุดๆไปเลยเช่นสมมติเราพูดถึงไก่ทอดก็พูดถึง เค เอฟ ซี นะฮะไก่เป็นตัวแทนของไก่ทอดไปเลยเราพูดถึงเฟรนช์ฟรายนะครับเราก็มักจะพูดถึงแมคโดนัลล์ไปเลยพูดถึงเป็ดย่างเนี่ยเราก็จะนึกถึง เอ็ม เค ไปเลยพูดถึงสุกี้ก็ต้องเป็น เอ็ม เค ไปเลยอะไรอย่างนี้เป็นต้นถึงแม้ว่าแต่ละร้านอาหารครับจะมีหลายอย่างที่อร่อยนะครับแต่ว่ามันก็ต้องมีจุดหนึ่งครับที่เป็นจุดที่ดีที่สุดครับเด่นที่สุดนั่นคือที่มาครับที่นักลงทุนคนนั้นบอก Jack Dorsey ว่าเลิกทำทุกอย่างซะแล้วโฟกัสกับสิ่งที่จะทำให้คุณเติบโตที่สุดได้แค่อย่างเดียวก็พอและอีกเรื่องหนึ่งนะครับนั่นก็คือความฝันของ Jack Dorsey ครับที่มันไม่เคยถูกทิ้งไปไหนเหมือนอย่างที่เล่าให้ฟังไปในวันนี้นะครับว่า Jack Dorsey เคยมีความคิดที่อยากจะทำแพลตฟอร์มตัวหนึ่งในการรับส่งข้อความสั้นๆแต่นั่นคือไอเดียตั้งแต่เขาเป็นเด็กครับผ่านมาหลายสิบปีไอเดียนั้นยังอยู่กับเขาและสุดท้ายมันกลายมาเป็น Twitter ที่ประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้ลองคิดดูสิครับว่าตอนเป็นเด็กของคุณนะครับหรือว่าตอนที่คุณกำลังมีไอเดียนะครับมีความฝันใหม่ๆเนี่ยว่าคุณอยากทำอะไรสักอย่างหนึ่งวันนี้คุณทิ้งความฝันนั้นไปหรือยังหรือว่าความฝันนั้นมันเลือนลางไปแล้วลองกลับมาคิดดูนะครับว่าคุณสามารถที่จะเอามาปัดฝุ่นแล้วก็ทำอะไรใหม่ๆได้บ้างนี่คือสองข้อคิดที่ผมได้เรียนรู้จาก Jack Dorsey ในวันนี้ครับถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้นะครับคุณอาจจะชอบเรื่องราวของอีกเรื่องหนึ่งครับนั่นก็คือบริษัทที่มีชื่อว่า Instagram ที่ก่อตั้งขึ้นมาไม่กี่ปีครับถูก Facebook ซื้อไปด้วยมูลค่ากิจการกว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์หรือว่าประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท Instagram นะครับคือหนึ่งในสามบริษัทของโลกนะครับที่สามารถเติบโตและมีมูลค่าเกิน หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐและมีพนักงานแค่หลักสิบคนนะฮะคิดดูสิครับบริษัทแค่สิบกว่าคนบริษัทมูลค่า สามหมื่น กว่าล้านบาทเขาทำได้ยังไงมีที่ไปที่มายังไง ปัจจัยความสำเร็จของเขามีอะไรบ้าง ถ้าใครยังไม่ได้ฟังและสนใจนะครับ จบคลิปนี้อย่าลืมตามกลับไปฟังกันได้ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใน top comment นะครับ และตอนนี้เรามี Facebook Fanpage กันแล้วนะครับ คือแฟนเพจ NopPongsatorn ก็อย่าลืมฝากเข้าไปกดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามกันไว้ด้วย มีเรื่องบางเรื่องนะครับที่ผมเขียนเอาไว้ครับ ย่อยสรุปไว้แต่ว่าไม่ได้เอามาเล่าใน YouTube เนี่ยก็จะไปเขียนให้อ่านนะครับ เขียนสรุปไว้ในนั้นก็ฝากเข้าไปกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับตอนนี้ครับอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปวิดีโอนี้และ Subscribe ติดตามกดกระดิ่งกันไว้ด้วย คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆ ที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับ และอย่าลืมนะครับฝากแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้เพื่อนๆคุณด้วยครับ เพื่อนๆคุณที่อาจจะกำลังมีความฝันนะครับอยากทำธุรกิจอยู่แต่ไม่ได้เริ่มทำสักที เขาจะได้มีแรงบันดาลใจอย่าง Jack Dorsey ไปปรับประยุกต์ใช้กัน และเหมือนเดิมครับใครอยากให้ผมเล่าเรื่องไหนให้ฟัง อยากให้แชร์เรื่องอะไรอย่าลืมคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง และสำหรับวันนี้ผมไปแล้ว สวัสดีครับ ถ้าหากว่าคุณชอบฝาก Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ ตอนใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกัน และก็ฝากกดไลค์และอย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้ผมไปแล้วอย่าลืมเข้ามาเก็บอาหารสมองกันทุกสัปดาห์กับผม NopPongsatorn สวัสดีครับ